お前が
สวัสดีครับ พบกับผมช่อง Osiris นะครับ วันนี้มาดู gameplay นะครับของ Ace หมัดเพลิงนะครับ ตัวนี้แต่ก่อนเป็นตัว main ผมเลยนะ ผมชอบมันมากตั้งแต่ตอนมันออกมาใหม่ๆนะครับ เพราะมันเป็นเคาน์เตอร์ตัวแรกเลยมั้ง เหรียญที่ผมใช้นะครับ ผมจะใช้3ลูฟี่ แต่ผมไม่ได้เน้นที่ Attack มากนักนะครับ ถ้าสังเกตจากในรูปนะครับ ก็คือผมจะไปเน้นที่พลังป้องกันแล้วก็เลือดนะครับ เพื่อ ไม่ให้หนวดดึงทีเดียวตายนะครับ เพราะว่า Ace นี่แพ้ทางแบบหนวดอย่างรุนแรงนะครับ ต่อให้เราตั้งเคาน์เตอร์ได้ทีแรกก็แล้วแต่หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ยังไงมันอยู่ได้ไม่ยาวครับ แต่ในสมัยก่อนที่เล่นเป็นตัว main พอเราเล่นบ่อยๆใช่ไหมเราก็จะชินมันก็จะอยู่ได้ยาวหน่อย ผมก็เลยมาเน้นใหม่ก็คือไปเน้นที่ พลังป้องกันแล้วก็พลังชีวิตมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ sup กันครับ sup นะครับผมจะเล่นสีเขียวคู่นะครับ ก็คือได้ 149.8 นะครับ ก็คือเราผมจะเล่นเป็น รู้สึกจะเล่น defense มั้งครับ ก็คือเป็น sup defense ก็คือเพิ่ม defense เพิ่มขึ้นอีก 200 นะครับ แล้วก็จะเป็นแกนไลน์นะครับ ก็คือเน้นไปทางที่ทางถึกมากกว่านะครับ ก็จริงๆ Ace ตัวนี้ โจมตีผมว่าแม่ง ต่อให้เราผมเคยเล่น Attack Full Attack ไงแล้วมันก็คือมันก็แรงก็จริงอะแต่คือมันเปราะบางมากครับ มันก็จะตายไวครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า Ace ในสมัยนี้ยังเล่นได้อยู่ไหมครับ ยังพอจะไปลุ่งพาทีมชนะได้หรือเปล่าครับ เดี๋ยวไปดู gameplay กันครับ วันนี้มี3 gameplay นะครับ ดูสนุกสนุกไปเรื่อยๆครับผม อันนี้เป็น gameplay ตาแรกนะครับ ต้องบอกว่าอันนี้เป็นตาแรกแรกจริงๆนะที่ผมบอกว่าใช้ Ace แล้วแรกจริงเดี๋ยวขอลองหน่อย โดยปกติ Ace เนี่ย ที่ผมใช้เนี่ยผมจะวิ่งธง5นะครับ เพราะว่าไม่ป่วนคู่ต่อสู้นะครับ แต่ขอลองฝึกฝีมือก่อนนะครับ เพราะว่าไม่ได้แตะมานานพอสมควรแล้ว ไม่รู้ว่าจะไปลุ่งหรือไปรอดนะครับ เจอพี่เสือครับ เจอมอโก้ด้วยผมตั้งเคาน์เตอร์เลยครับเล่นงี้ไก่เหมือนไก่ตื่นนะเพราะว่า ไม่ได้เล่นนานครับปล่อย skill 2ฟาดเข้าไปครับไม่โดนใครเลยนะครับ ว่าแล้วครับเหมือนแบบไก่ตื่นจริงครับเพราะไม่ได้เล่นนานครับต่อยเสือต่อยเสือครับ กลับมาดึงธงได้ไหมโอ้โหเลจูมาดึงก่อนนะครับทำไงครับเดินวนป้วนเปี้ยนก่อนนะครับ เอาไงดีวะเนี่ย มางงๆครับ เหมือนยังไม่ชินนะครับ มางงๆอยู่ครับ มาช่วยเพื่อนหน่อยครับซัดเลจูซัดเลจูโอ้ยสโมเกอร์ดูดหลบได้ครับ ต่อยต่อยเลจูสโมเกอร์ยุ่งจังเลยนะครับ รู้สึกสโมเกอร์นี่ยุ่งกับผมป่วนป่วนกับผมจังเลยครับ ต่อยแย้บหนึ่งทีอ้าวตั้งเคาน์เตอร์อ้าวอยู่มาต่อย อยู่ๆมาต่อยครับงงนี่ครับตั้งเคาน์เตอร์เราตั้งนานนะครับใส่ skill 2เข้าไปโดนนะครับแต่ไม่สนนะครับหนีมาธงนี้ก่อนนะครับหน้าที่ของเราคือป่วนๆนะครับเรามาดึงธงนี้กันจะดึงได้ไหมครับดึงได้นะครับ บ้านเราก็กำลังโดนนะครับเลือดเราเห็นไหมพอเลือดเยอะมันก็ดูถึกเงี้ยมันไม่ได้แบบว่าทีเดียวเราตายครับสโมเกอร์มาทำเพื่อเราอะต่อยครับต่อยต่อยเรียบร้อยครับ คราวนี้ผมจะมาดึงธงกลางนะครับเหมือนมีคนเข้ามาครับเสือเตะมาครับเราหลบครับจริงๆแม่งก็ไม่โดนอยู่แล้วนะครับเราเคาน์เตอร์รอเลยครับ เรียบร้อยครับเสืออย่ามายุ่งเอสจะดึงนะครับ จริงๆเสือนี่ทีเดียวผมก็น่าจะไปเหมือนกันนะแต่ไม่แน่เพราะว่าผมเล่น defense เยอะนะครับก็อาจจะไม่เป็นไรครับโอ้ย จุกครับจุก เสือมาต่อยเสือเสือได้ boost เราก็ได้ boost ครับ ต่างคนต่างได้ boost ขอดึงธงก่อนครับดึงธงได้ครับบ้านเรากำลังจะโดนนะครับธงแรกครับดูจาก minimap นะครับธงซ้ายบ้านเรากำลังจะโดนครับผมมาช่วยกันครับเมาโก้ครับ ตั้งเคาน์เตอร์รอเลยครับรู้ว่าใช้ ulti แน่นอนครับ เอาหลงแบบกล้องหมุนกล้องหมุนกล้องหมุนเปลี่ยนนะครับกล้องหมุนเปลี่ยนใส่ skill 2ใส่เมาโก้ครับเพื่อเรียก dodge นะครับเพื่อเรียก dodge เขาก่อน เขาไม่ dodge เราก็ใส่เลยครับเรียบร้อยตายไปแล้วครับธงบ้านเรายังนำอยู่นะครับเหลืออยู่50วินะครับ50วิเอาไงดีวะเนี่ยเอส เลจูจะดึงเลจูแม่งดึงได้ชิบหายแล้วตั้งเคาน์เตอร์ก่อนครับ ให้กระเด็นกระเด็นกันก่อนไม่มีใครกระเด็นผมมาดึงธงนี้แล้วกันครับเลจูจะตามมาทำไมนะครับ ไม่เข้าใจพี่เสือก็ตามมาด้วยโอ้โห ผมกดหลบแล้วนะแต่ผมหลบไม่ได้จริงๆครับ โอ้โห ตายแล้วครับหวังว่าเกมหน้าน่าจะดีขึ้นนะครับ <laughs> หวังว่าเกมหน้านี้ผมน่าจะเล่นดีขึ้นกว่านี้นะครับ มาครับ โอ้ไลน์ก็มานะครับทันไหมครับเนี่ยทันไหมเนี่ย ใส่ skill เข้าไปครับเอาพี่เสือกระเด็นออกไปก่อนนะครับ ธงขวาไปลุ้นที่ธงขวาแล้วกันครับฆ่าพี่เสือตายแล้วครับโอ้โหไงก็ไม่ทันครับผม จบเกมครับแพ้อย่างอนาจใจครับ <laughs> อย่างที่บอกครับไม่ได้แต่นานตอนนี้ลองเปิดซิงมันดูหน่อยว่าเป็นยังไงครับก็สนุกยังสนุกเหมือนเดิมนะครับเอสมันเพลิงยังสนุกเหมือนเดิมนะครับแต่ก็พาทีมแพ้ครับเดี๋ยวมาชมแมตช์ที่2ครับ แมตช์ที่2นะครับตอนนี้นี่เรามีสายโล่แล้วนะครับผมหน้าที่ก็คือวิ่งเลยครับวิ่งเลยครับแต่มันวิ่งไม่ไวนะเอสเนี่ยดูแล้วมันวิ่งไม่ค่อยไวนะครับ เมาโก้จะบินมาไหมครับต้องมาดูครับเมาโก้จะบินมาไหม เมาโก้ไม่บินมาครับผมก็ดึงสิครับไม่มาผมก็ดึงก่อนนะครับ โอ้โห โหสาจะตั้งเคาน์เตอร์พี่หนวดเราดึงเมาโก้ซะ มีฮอกจะมาชาร์จนะครับผมหลบมาก่อนนะครับฉากหลบมาก่อนพี่หนวดก็อยู่ช่วยเรานะครับ ตานี้มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเราได้เล่นมาสักพักแล้วนะครับ อ้าวธง5ว่างครับธง5ว่างผมไปเลยครับ รอที่ไหนครับธง5ว่างผมก็รีบไปก่อนไคโดมานะครับ ไคโดเขาเกิดมา เรารอดูก่อนครับว่าเขาจะทำอะไรเขามาครับ ผมหลบต่อยใส่ไม่ให้จังหวะนะครับ ใส่เขาจะมาหลบใส่โอ้โหแม่งฟาดผมทีเดียวเกือบตาย เห็นไหมฮะนี่คือประโยชน์ของที่ defense เยอะนะครับโอ้เขาหลบได้ครับ มาตั้งเคาน์เตอร์รอไปไกลครับ ไปไกลผมขอดึงธงก่อนพี่เสือเตะมาอีกโอ้ยเห็นแล้วนะครับ แต่มันหลบไม่ได้จริงๆครับ เห็นแล้วนะครับแต่หลบไม่ได้ครับใส่พี่เสือใส่พี่เสือ เอายังใส่อีกจังหวะนี้พลาดนะครับ จังหวะนี้พลาดจริงๆครับ ไปดอทโชว์เขานะครับ เสียดายจริงๆครับ มาครับเล่น Ace ต่อนะครับ เราหน้าที่เหมือนเดิมครับ ผมต้องการจะธง5เหมือนเดิมนะครับ แต่อ่ะไม่เป็นไรครับ ตรงนี้นี่เขาจัดการน่าจะได้อยู่แล้วครับ เราก็ไปดูครับดู minimap นะครับเขาเกิดมา2นะครับ เขาเกิดมา2นะครับ แกล้งทำมันเดินไปหานิดหน่อยครับ เดินไปหาใส่ skill 2เข้าไปครับ หวังว่าจะโดนใครบ้างนะครับ น่าจะมีโดนนะครับ นั่นไงครับมีโดนจริงๆด้วยครับอ้าวมีฮอกมาใส่ skill นี้ไปไกลๆครับ ผมดึงธงก่อนเลยครับ เอาเราได้4ธงแล้วนะครับ ถ้าเราดึงธงจะเป็นธงที่5ครับ เรียบร้อยครับ เป็นธงที่5ครับ เราจะต้านอยู่หรือเปล่าแค่นั้นเองครับ ขอให้เราต้านอยู่ก็จะจบ5เกมนะครับ TMB มาส่งอะไรตอนนี้นะครับ อ้าวมีฮอกไม่เล่นเลยครับ มีฮอกเหมือนงอนเพื่อนในทีมหรือเปล่าครับ มีฮอกเหมือนงอนเพื่อนในทีมอย่างนี้ก็จบเกมนี้ครับ5ธงสวยๆครับโอ้โหเรียบร้อยครับ ก็เปิดเพลง gameplay แมตช์ที่2ครับ เหมือนมีฮอกงอนไข่เปล่าวะ ทำไมอยู่เขาไม่เล่นนะครับ แปลกใจเหมือนกันนะครับอ๋อต้องขอบคุณลุงนะครับ เป็นไงบ้างครับแมตช์ที่2ชนะ5เกมนะครับ เดี๋ยวไปดูแมตช์ที่3ครับ แมตช์ที่3เป็นด่านดำนะครับ โอ้โหของเขามีอูรุตถึง2คนนะครับ ถ้าอูรุตนี่จริงเอสมันก็ได้ทำได้แค่ผลักนะ แล้วก็เราก็ดึงธงสวนจังหวะสุดท้ายแค่นั้นครับ จะไปปล่อยเขาตายเนี่ย ดูแล้วยากมากๆครับ ผมมาดึงธงก่อนนะครับ รุจิจะทำไงครับรุจิแม่งใส่ skill โอ้โหทำไมไม่ถึงวะเสียดายอุตส่าห์ตั้งเคาน์เตอร์รอ นึกว่าจะถึงนะครับ ผมไปเลยครับ ต้องการจะไปทางโอ้ยต่อยว่าวต่อยว่าวมาทางนี้หันมาใหม่หันมุมกล้องมาใหม่เรียบร้อยครับบุ๊กโดนไปแล้วครับพอบุ๊กโดนผมไปธง5อีกแล้วครับ วิ่งไปธง5ก่อนนะครับเพราะธง5โล่งนะครับ นี่คือประโยชน์จากการดู minimap นะครับ โอ้โห ใส่มาเราหลบได้ครับแชงใส่มาเราหลบได้ก่อนครับ แชงใจเย็นๆใช้มันต่อยหนึ่งทีครับเขาตั้งเคาน์เตอร์ครับเรียบร้อยแล้วดึงลงอ้าวดึงไม่ได้อ้าว warp มาอยู่ตรงนี้โอ้โหโคตรสวยเลย เหมือนเน็ตเรา delay ไปประมาณ1วินะครับ ถ้าเน็ต delay นี้เล่นยากนิดนึงครับโอ้โหดูดิครับ จริงๆจริงๆเน็ต delay อย่างนี้นี่จะเซ็งหน่อยๆครับตายแล้วครับช่างแม่งนะครับไม่สนใจถ้า delay อย่างนี้ผมขอไปช่วยทีมก่อนนะครับตอนที่เอสได้น้อยจริงๆนะครับมาครับมีฮอกมาครับไม้เด็ดไหวไหมแชงแชงไหวครับไม่ดูแชงแชงน่าจะไหวนะผมไปช่วยก่อนนะครับไปช่วยธงกลางก่อนนะครับเหมือนธงกลางบ้านเราเขาจะมา3แล้วนะครับ ธงแรกนี่ปล่อยให้แชงจัดการนะครับ พี่หนวดดึงนะครับผมชาร์จรอนะครับมึงฟื้นมาดิฟื้นมาจะตั้งจะเข้ามาเคาน์เตอร์แน่ครับดูรู้เลย จะเข้ามาเคาน์เตอร์แน่ครับ มาครับเรียกพวกมาช่วยกันดึงธงนะครับ บ้านเรานำ3ธงบ้าน1ธง1บ้านเรากำลังจะโดนนะครับแต่มีคนลงไปแล้วไม่เป็นไรครับ ผมมาดูธง2เหมือนจะมาครับ โดนโซเงคิงดูความถึกของมิฮอกผมนะครับ โซเงคิงอัดเข้ามาเต็มๆนะครับแต่ก็ยังลดไปไม่เยอะนะครับ พอลดไม่เยอะเขามี boost อยู่นี่น่ากลัวนะครับต้องบอกว่าเขามี boost อยู่นี่จะน่ากลัวนิดนึง ผมฉากหลบมาก่อนนะครับลูฟี่ใส่ skill 1มาอย่างนี้ หลบทันไหมหลบทันไหม โอ้ยบุ๊กมึงนี่ ขามาต่อนจริงลงไปข้างล่างไหม ลงไปข้างล่างจริงด้วยครับ ยืนนิดนึงครับโอ้โหแต่ธงหนึ่งเราไอ้ธงกลางเราจะโดนครับต้องรีบมาช่วยก่อนนะครับ ใส่ skill ครับโอ้ยไม่ใช่ใส่ skill ฟันธรรมดาครับ ปะล้มเลยนะครับล้มเลย bullet เข้ามาสวนทีเดียวครับโอ้ยบุ้งมาอีกแล้วลงมาไม่ทันเจ็บใจนะครับคราวนี้เอาให้ตายเลยครับไม่ต้องขึ้นมาแล้วครับ เหลือ30วิครับสวยแล้วครับเหลือ30วิ ทำยังไงครับบ้านเราก็ยังโดนอยู่อ้าวเจออูรุตนะครับโอ้โหอูรุตเคาน์เตอร์มาอย่างนี้ถ้าเบาขนาดนี้โดนครับพูดได้เลยอูรุตจะไปเอาธงนู้นนะครับจะไปกันธงบ้านเรานะครับไม่เป็นไรครับเรามาช่วยเพื่อนก่อนนะครับ เรามาแชงมาทำไมแชงสาดแชงกระเด็นออกไปก่อนนะครับ รู้สึกธง3เราน่าจะครองได้นะเพราะเราอยู่2ตัวนะครับแชงขึ้นมาครับเดินสเปะสปะก็ได้ผมลงมาที่นี่ใส่อุรุตใส่อุรุตนะครับ เรียบร้อยครับ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิป gameplay นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากครับ